ซึมเข้ามาในตัวบ้านนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิธีการทำที่ดัดเหล็กง่ายๆนะครับ ที่ดัดเหล็กปลอกนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วผมเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับเป็นที่ดัดเหล็กปลอก ทำแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้คือผมก็ใช้เหล็กเหล็กเส้น เหล็กเส้นขนาดสองหุนนะครับตัดแล้วก็เจาะรูแล้วก็เอามาเสียบแบบนี้นะครับ แต่ ช่องที่ผมทำเนี่ยมันเป็นช่องขนาดใหญ่ไป เนี่ยพอพอใหญ่ไปนิดนึงมันก็เลย ทำให้มันหลวมนะครับตัวนี้ พอหลวมแล้วเวลาเราดัดเหล็กแล้วมันจะดัดได้ยากนิดนึงนะครับ มันจะค่อนข้างยากหน่อยเวลาจับ ก็ประแจมันก็จับไม่ค่อยแน่นนะครับ ทีนี้ผมก็เลยมาทำอันใหม่นะครับ โดยอันใหม่เนี่ยผมใช้ ตะปูนะครับใช้ตะปูตอกปูนซีเมนต์นะครับใช้ตะปูตอกนะครับ ซึ่ง วิธีของผมเนี่ยคือตอนแรกผมตอกแต่ว่าไม้แตกหมดเลยนะครับก็เลย ก็เลยต้องใช้กันเจาะรูนิดนึงนะครับ ผมจะแนะนำวิธีทำทำให้ดูนะครับ วิธีทำผมนะครับคือผมแค่สาธิตนะ จริงๆแล้วผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับคืออันนี้ผมก็ใช้งานได้ดีมากนะครับชอบมากเลย ทีนี้ผมจะสาธิตวิธีการทำให้ดูนะครับ วิธีการทำของผมก็คือผมใช้เนี่ย ตะปูตอก ตอกอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นรู รูเป็นรอยรอยรูรอยรูเข้าไปนิดนึงนะครับ พอตัวนี้ตอกเสร็จแล้วผมก็ เอาเหล็กเหล็กเส้นที่เราจะดัดนะมาไว้นี่นะ ถ้าสมมุติว่าใครจะใช้เหล็กสามหุนก็ ต้องเอาเหล็กสามหุนมาเป็นเป็นยึดไว้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครใช้ใครจะดัดเหล็กสองหุนก็ใช้เหล็กสองหุนนะครับ แบบนี้มันจะแน่นนะครับ แล้วเราก็ตอกตะปู อ่าอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นช่อง ช่องพอดีเลยนะครับช่องพอดีกับ เหล็กเส้นที่เราจะดัดเลยนะครับ เอ่อต่อไปก็แล้วก็วัด สมมติว่าผมจะดัด กว้างสิบเซนนะครับ กลยาว สิบห้าเซนนะครับ สิบเซนเนี่ยผมจะต้องเผื่อไว้ก็คือ เอ่อเผื่อข้างนอกไว้ นิดนึงก็จะเหลือประมาณแปดเซนนะครับ แปดเซนก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับมาร์กไว้นะครับ ช่วงนี้แปดเซน คือกว้างสิบเซนแต่เราต้องเอาเอ่อจอดตอกตะปูแปดเซนนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตอกไว้ ข้างนี้ก็ตอกด้วย อย่างนี้นะครับ ที่ด้านหนึ่งสิบห้าเซนสิบห้าเซนผมก็วัดไปนะครับ ก็สิบห้าเซนก็ ลบสองก็เหลือสิบสามเซนนะครับก็มาร์กไว้นะครับ สิบสามเซน เวลาเราดัดก็จะได้สิบห้าเซนพอดีนะครับ นี่นะครับ ผมก็ตอกตะปูอย่างนี้นะครับ จริงๆ ใครจะ ตอกลงไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผม ผมเกรงว่ามันอาจจะแตกได้นะครับผมก็ถอดตะปู ออกมาก่อนแล้วก็เอาไม้ออกนะครับ มันจะมีรอยรูอยู่นะ ทีนี้ผมก็ใช้สว่านจ่อนะครับ ถ้าใครไม่มีสว่านก็ตอกลงไปเลยก็ได้นะครับ ใช้ค้อนตอกลงไปเลยก็ได้แต่มันมีโอกาสที่จะแตกได้นะครับ ผมก็ใช้สว่านจ่อรูรูของมันเดิมนี่นะ จ่ออย่างนี้เลยนะครับ จ่อทุกรู จ่อหกรูเลยนะครับ สว่านตัวนี้ตัวขนาดสว่านนี่มันจะเล็กกว่า ตะปูนิดนึงนะครับดอกมันนะ ดอกมันจะเล็กกว่าตะปูนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาตะปูตอกลงไปเนี่ยมันจะได้ แน่นนะครับแต่ถ้าสว่านดอกขนาดเท่าๆกับตะปูหรือว่าใหญ่กว่าตะปูเนี่ยเวลาเอาตะปูตอกลงไปมันจะไม่แน่นมากนะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากที่เราใช้สว่านเจาะรูเสร็จนะครับแล้วก็เอาตะปูเนี่ยตอกไปที่รูเหมือนเดิมนะครับ ตอกเข้าไปทั้งหกรู หลังจากตอกเสร็จนะครับเราก็จะได้ตะปูแบบนี้นะครับตะปูที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็ เนี่ยรูมันจะแน่นมากเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะตัวนี้คือตัวที่ช่วย ช่วยดันนะครับเวลาเราเอาเหล็กใส่เข้าไปเนี่ย เราดัดเหล็ก พอเราดัดตรงนี้นะ เราดัดปั๊บตรงตัวตะปูตัวนี้ อีกตัวนึงอยู่ข้างๆสองตัวนี้นะครับมันช่วยช่วยดันให้ตัวนี้ไม่ไม่งอไปทางโน้นนะครับ หลังจากที่ผมใส่เสร็จนะครับ หัวตะปูเนี่ยผมก็จะใช้ ลูกหมูนะครับมาตัดหัวตะปูมันทิ้งนะครับ แล้วต้องตัดหัวตะปูนะครับเพราะว่าหัวตะปูมันจะทำให้เราเอาเหล็ก เหล็กใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะติดหัวนะครับ ก็ตัดหัวมันทิ้งนะครับ พอเราตัดหัวตะปูเสร็จนะครับมันก็จะ ไม่มีหัวนะครับแล้วก็เอาเหล็กใส่เข้าไปได้นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมผมต้องใช้ตะปูตอกคอนกรีตนะครับเพราะว่า เท่าที่ผมลองมานะ ถ้าเป็นตะปูตอกไม้ทั่วๆไปเนี่ยมันจะไม่เหนียวเท่ากับตะปูตอกคอนกรีตนะครับแล้วเวลาเราดัดเนี่ย เวลาเราดัดเหล็กนะ มันจะทำให้ตะปูไม่งอนะครับ ตะปูเนี่ยมันจะแข็งกว่าเหนียวกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นตะปูตอกไม้เนี่ยมันเวลาเราดัดปั๊บบางทีมันอาจจะงอมันอาจจะโค้งได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันแข็งแรงกว่าเยอะจริงๆนะครับ ดังนั้นผมจึงใช้ตะปูตอกคอนกรีตนะครับ ส่วนอย่างอันนี้เป็นเหล็ก เหล็กตัวนี้ก็เหมือนกับตะปูตอกไม้นะครับ มันมีโอกาสที่จะงอได้ง่าย มา เดี๋ยวผมจะลอง ผมจะทดลองดัดเหล็กให้ดูนะครับ เวลาเราใส่เหล็กเข้าไปนะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้คือ สิบ เซนนะครับ ส่วนตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบห้า เซนนะครับ เนี่ยเราก็ดัดเลยนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ามัน มันจับค่อนข้างแน่นมากเลยนะครับ เนี่ยมันแน่นๆอย่างเงี้ยมัน มันดีนะครับ มันจะทำให้เราจับยึดได้แน่น แน่นหนานะครับ แล้วก็ดัดเลยนะครับ เนี่ย โอเค อันนี้เสร็จแล้วก็ อันนี้ สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้คือ สิบ เซนนะครับ ข้อนิดนึง นี่นะครับ สังเกตว่ามันจับแน่นมากนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ได้แล้วเนี่ย นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงนี้มัน ยึดยึดไม่แน่นนะ มันจะทำให้มันหลวมแล้วดัดไม่ค่อยได้นะครับ เนี่ย ตัวนี้จับแน่นมากเลย โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิค แล้วก็วิธีการทำที่ดัดเหล็กปลอกง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ